ขกเมืองพาเขาไป
ใช่
แล้วถ้า
เที่ยว
ครับผม
เกิดว่าไม่ใช่ภาคใต้
ครับ
สมมุติว่าเรารู้มาติดตามเราชอบกิจกรรมนี้เออน้อง
ก็ อืม
ภาคอื่นมีจังหวัดอะไรบ้าง
อาจจะเคยภาคอื่นจังหวัดอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็มีภาคอ่ะ
ค่ะสำหรับทุกๆภาคเลยก็จะมีการจัดการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางจัดที่เทสโก้โลตัสสาขาพัทยาใต้
ค่ะ
พัทยาใต้
นะคะ
อืม
ครับ
ค่ะภาคเหนือเราจัดที่เทสโก้โลตัสสาขาเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
ภาคอีสานเรา
เชียงใหม่คำเที่ยง
ใช่ค่ะคำ
มีสองสาขาเหมือน
ค่ะ
เที่ยงแล้วก็
กันครับ
ภาคอีสานจัดกันที่ขอนแก่น
ครับ
อืม
แล้วก็ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะเราแข่งขันกันที่เทสโก้โลตัสสาขาพระราม4ค่ะ
อ
ครับผมอันืนี้คือกรุงเทพมหานครคือรอบชิงชนะเลิศ
ม
ยังครับผม
ใช่ค่ะ
ครับระดับ
กรุงเทพก็จะมีอีกครั้งหนึ่งเราจะมีแข่งภาคใต้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปตะวันออก
ก็จะมีสำหรับภาค ค่ะ
ครับ
เหนืออีสานแล้วก็ภาคกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็เอาแต่ละทีมชนะแต่ละภาค2 ทีม
ครับครับ ครับ ครับ
มาแข่งกันวันที่29ที่ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสต
อ
ศูนย์รังสิตอีกครั้งหนึ่งคืรับ
ร์รังสิตนั่นเองนะครับ
มโอเค ค่ะ
อ่ะสมมติน้องๆเนี่ย เป็นคนที่แบบว่าออกกำลังกายกันอยู่แล้ว
อืม
เต้นกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะเต้นเป็นกันใช่ไหมครับผมดูในคลิปเมื่อกี้อยากจะฝากถึงคือบางคนอาจจะโอเคประกวดบ่อยเต้นบ่อยอยู่แล้วแต่บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มอาจจะส่งเป็นปีแรกเงี้ยครับอยากจะฝากมีเทคนิคอะไรแต่ละคนอยากจะบอก
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมว่าเตรียมตัวยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับก็
ครับ
ง่ายๆครับถ้าไม่มีเทคนิคแล้วต้องการอยากจะมาแข่งขันครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปที่
ครับ
YouTube ได้ครับของ Tesco Lotus แล้วก็มีของรุ่น
ค่ะ
คือปีที่ผ่านๆมา
พี่ ก่อนๆใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีสอนแอโรบิกออนไลน์อยู่ครับเป็นอีกโครงการหนึ่งของเราครับ
ครับ
อ
อ๋อเหรอครับเป็นของ
ใช่ครับ
ื ม
Tesco Lotus เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่ามี
ครับ
อืม
การสอนแอโรบิก7 step ง่ายๆอันนี้
ครับ
ค่ะ
คือเป็นพื้นฐานเลยก็คือต้องเป็นแอโรบิก7 step
ครับ
ค่ะ
ค่ะที่ทุกคน
ก็คือต้องมีในการแข่งขันด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ search ใน
อืม
YouTube เหรอครับ
ครับ
ค่ะ
พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
ได้เลยครับ ที่ว่าสอนเต้นแอโรบิก Tesco Lotus เลยครับจะ
อื
น่าจะเจอเลยใช่
ขึ้นมาเลย
ม
จะมี
ไหมครับ
ใช่ครับ
เว็บไซต์ก็คือพิมพ์ Tesco Lotus ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ
ครับครับอ่ะน้องลี่ล่ะมีอะไรอยากจะบอกไหมเทคนิคสำหรับการ
อืม เตรียมตัว
ประกวดเต้นแอโรบิกนี้
เออ
ค่ะ โดยพื้นฐานที่ลี่เข้ามาประกวดลี่ก็ไม่ได้มีพื้นฐานการเต้นนะคะก็แค่เรามีใจค่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจนะคะเราก็จะ
ครับ ครับ
อืม
ประสบความสำเร็จตรงทางด้านนั้นนะคะ
บางคนเนี่ยเต้นเก่งนะไม่มีใจไม่ตั้งใจก็อาจจะแพ้คนที่อาจจะ
อืมจริงจริง
ค่ะ
ไม่มีพื้นฐานแต่เขาตั้งใจ
ค่ะ
ใช่
ใช้ได้ใช้ได้เนาะ
ที่ปรากฏนี้อยู่นะนี่คือวิดีโอ
ครับ
YouTube ที่เราสอน
ครับ
ค่ะ
พื้นฐานเลยแต่อันนี้
อ๋อนี่คือ
อ๋อ
ถ้าคุณผู้ชมเข้าไป
ไม่ผ่าน
search ใน YouTube นะครับสอนเต้นแอโรบิกของ
ครับผมสอนเต้นแอโรบิก at Tesco Lotus
Tesco Lotus
ครับผม
ก็จะเจอคลิปแบบนี้เต้นตามได้
นี่ฮะตัวนี้เลยฮะ ใช่ครับ
เป็นการสอนเต้นออนไลน์เออ
ก็คือมัน
ออนไลน์
ดีดีดี
จะมีท่าต่างๆที่เป็นท่า basic ที่อาจจะต้องเอามาใช้ในการ
ค่ะ
ใช่ครับ
ประกวด
ใช่ครับ
ตั้งแต่การนับ
ใช่ไหมครับ
อืม
จังหวะอะไรเงี้ยครับ
ครับนี่คุณแพนเค้กน่าจะมีความรู้เรื่องนี้บ้างนะครับคุณเต้นที่บ้านก็ได้ถ้าคุณไม่ว่างไปจริงๆ
เออนะ
เพราะว่าไปแล้วคือต้องมีการ์ดมีอะไรเยอะเป็นคนดัง
เออใช่
อันนั้นแพนเค้กช่อง7ป่ะไม่ใช่
เออไม่ใช่
คุณแพนเค้กครับมีอะไรอยากจะฝากให้กับรุ่นอายุ35ปีขึ้นไป
ก็อยากจะบอกว่าเพื่อนเพื่อน
ครับ
ที่35ปีขึ้นไปไม่ใช่อยากจะบอกว่าทุกรุ่น
ครับเอาพี่ตีดีกว่าไหม้
มาร่วมได เนาะ
ฝากสมมติน้องๆเยาวชนเนี่ยเขาก็โอ้ทำกันบ้านอยู่แล้วเขาออกกำลังกายกันได้
ค่ะ
ครับ
เยอะอยู่แล้วสำหรับผู้ใหญ่ล่ะครับพี่ตีอยากจะ
ค่ะ
ผมว่าคนเราสามารถออกกำลังกายได้ตลอดเวลานะครับ
ฝากอะไร ครับ
ค่ะ
ผมเองก็เพิ่งครบ ผม 48 ไปเมื่อ 3 วันก่อน
โอ้จริงเหรอครับ
โอ
แล้วก็ยังออกกำลัง
้หน้ายัง
ทำไมหน้าเท่าคุณ
กายตลอดเวลา
26 เลย
แพนเค้กนะ
<laughs> ผมว่าคนเรา ออกกำลังกายตลอดเวลาแล้วก็ทานอาหารให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
นะครับผมว่าความสุขของคนเราไม่ได้อยู่ที่หุ่นดีหน้าตาสวยแต่คือ
อืม
ไม่มีโรคมากกว่าผมว่าไม่ว่าจะออก
ใช่
จริงค่ะ
กำลังกายด้วยวิธีการใดก็ตาม
จริงฮะ
อย่างที่ผมบอกว่าหลายคนออกกำลังกายเพื่อจะทานอาหาร
ค่ะ
ครับ
ให้อร่อยขึ้นทานไอศกรีมให้อร่อยขึ้นมันก็เป็นปรัชญาในความคิดอย่างหนึ่งที่ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะเริ่มต้นมาออกกำลังกายง่ายๆจริงๆแล้วเนี่ยไปที่เทสโก้โลตัสตอน
ค่ะ อืม
6 โมงเย็นก็
ค่ะ
เต้นแอโรบิกได้นะครับแล้วก็กินผักผลไม้เยอะขึ้นซื้อที่ไหนก็ได้ตามตลาดหรือว่าจะในเทสโก้ก็ได้อะไรก็ตามแล้วก็ปรับนิสัย
เออ ครับ ครับ
ให้ทานผักผลไม้เยอะขึ้นผมว่าเท่านี้ก็สุขภาพดีแล้วครับ
อีกหน่อยเนี่ยเข้าเทสโก้โลตัสเนี่ยเขาจะมีการให้ความรู้ด้วยนะครับว่า
ใช่
ผัก
จะเอาไปทำอะไรด
ผลไม้แต่ละแพ็คีนี่เป็นยังไง
ทำยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับมีไฟเบอร์ยัง
เอออืม
จะเป็น
ไง
ใช
QR code ส่องแล้วจะรู้เลยแล้วไปทำอะไรอร่อยอย่างเงี้ยครับ
่ อืมเหมือนคุณไม่ชอบอะไรดิฉันก็จะหาวิธีแบบเนี่ยก็จะถามเจ้าหน้าที่ไงถาม
ครับ เขามีกิจกรรมใช่ไหมเขามีกิจกรรมบอก
พนักงานหรืออะไรอย่างงี้ไงมีกิจกรรมบอก
น้องๆขำพี่แพนเค้กเหรอครับ
ทำไมหรอ
ใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมล้อเล่นผมล้อเล่นนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมคำถามนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เราจะมาเฉลยนะครับว่าที่จังหวัดภูเก็ตจัดวันที่เท่าไหร่
อืม ภูเก็ต จ้ะ ถูกต้อง
นะครับส่งมาพิมพ์ทีวี8นะครับเว้นวรรคตามด้วยคำตอบวันที่เท่าไหร่นะ
อืม ค่ะ
เรายังบอกไม่ได้นะฮะแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ10 11ใช่ไหมพฤษภาคม
10 11 พฤษภา
ส่งมานะครับแล้วก็5ข้อความแรกนะครับจะเป็นเสื้อ
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับ แล้วก็อีก5ข้อความนะครับ
จะเป็นโน้ตแพดนี่เลย
ก็มีหน้าตาของน้องๆทั้ง12คนในปีนี้
ใช่ถูกต้อง
ครับผมยังทันไหมครับปีหน้าเนี่ยให้เป็น1ใน12
อ๋อทันครับผมทัน
ได้โอ้ยทาง
เขาจำกัดอายุไหมครับ
ไม่จำกัดครับ
ไม่จำกัดโอ้คุณ
โอ้ยจริงป่ะ
ฟอร์ม firm ร่างกาย
เดี๋ยว search หาใบสมัครก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาผมได้เลยครับ
ครับครับ
อ๋อเหรอคะตาย
อันนี้ถามเผื่ออย่างสมมติคนที่สนใจอยากจะเป็น 1ใน12คนเผื่อปีหน้าหรือยังไงเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
อันนี้มีการคัดเลือกกันยังไง
ที่จริงแล้วเนี่ยเราจะเริ่มคัดเลือกกันประมาณกลางเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับเราก็จะเริ่มส่งไปสมัครแล้วก็จะเริ่มตามหาช่วงนั้นก็
ครับ ครับ
search หาในผมว่าใน Google ได้เลยว่าเพื่อรัก12สุขภาพ
ประมาณช่วงปลายปี
ใช่ครับแล้วก็ติดตามข่าวใน Facebook ของเรา
ค่ะ
ครับ
Tesco Lotus Community อันนี้จะคอยบอกเลยแล้วถ้าเกิดเราก็จะบอกว่าช่วงนี้ละถึงเวลาแล้วเราก็จะเชิญชวนให้วัยรุ่นอายุประมาณ
ค่ะ
18 ถึง 25 นะครับ
คุณไม่ได้ละ 18ถึง 25
สามารถที่จะ สมัครได้แล้วก็มาแต่ว่าเดี๋ยวโทรหาทีหลังเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ไม่นี่เขาเกินมาแค่ปีเดียว
ผมจัด 13 คนได้ ไม่เป็นไรฮะได้
อืม
เกิน30มาแค่ปีเดียว
ค่ะ
อ่ะให้น้องๆฝากนะครับจริงๆคือน้องๆทั้ง12คนนี่ เป็นกลุ่ม เพื่อนรักสุขภาพ
รักสุขภาพ
สุขภาพ
นะครับแต่ว่าเราให้ตัวแทนน้องขวัญน้องชะเอมแล้วก็น้องลี่นะครับฝากถึงเพื่อนๆทางบ้าน
ค่ะ อืม
เพื่อนๆก็ได้คุณพี่คุณน้าคุณอานะครับอาจจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าการเข้าประกวดแข่งขันเต้นแอโรบิกนะครับฝากหน่อยอาทีละคนเลย
อืม ค่ะ
ค่ะขวัญนะคะในฐานะเป็น ตัวแทนนะคะ1ใน12เพื่อนรักสุขภาพก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะทุกๆเพศแล้วก็ทุกๆวัยนะคะหันมาออกกำลังกายค่ะแค่เรามีทัศนคติที่ดีต่อการออกกำลังกายแล้วก็การรับประทานอาหารเพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีนะคะแค่นี้เราก็ จะมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าขวัญเชื่อว่าคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองอย่างแน่นอนค่ะ
อืมสุดยอด
โอ้โห โอ้เขาไม่ได้สวยกันอย่างเดียวนะ
ใช่
เขามีสมองด้วย
ถูก
<laughs> น้องชะเอมเหรอครับ
ครับก็อยากจะฝากให้ถึงคนไทยทุกๆคนนะครับว่า
ค่ะ
ให้ช่วยลดหวานมันเค็มครับเพราะว่าการที่มีสุขภาพดีเนี่ยมันมีง่ายๆครับง่ายนิดเดียวครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อืมโอ้สั้นๆแต่ได้ใจความ
โอเคสั้นๆได้ใจความอยากจะบอก
อะไรพี่แพนเค้กหรือเปล่าคะ
พี่แพนเค้กเป็นพิเศษครับ
พี่แมคแคก็สวยอยู่แล้วครับไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ
น้องจ้าเท่าไหร่เหรอเมื่อกี้ที่
น้องครับ เรียนพระพุทธศาสนามาเขาไม่ให้โกหกนะครับน้องอ่ะน้องลี่น้องลี่น้องลี่
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกเพศทุกวัยนะคะมาเต้นแอโรบิกที่เทสโก้โลตัสนะคะตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุก
ผม
อืม
วันนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ครับผมแล้วก็ย้ำ
อืม ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะเข้าประกวดนะครับสามารถส่งใบสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
จนถึงวันที่ 10 ค่ะ
ครับผม
จนถึงวันที่ 10เลย
ขอกติกาสั้นๆกระชับกระชับรุ่นอะไรบ้างส่งทางไหนยังไง
ค่ะ
search ยังไงย้ำให้คุณผู้ชมหน่อย
ค่ะทั้งหมดก็มี
ครับ
3 รุ่นนะคะ รุ่นเยาวชนค่ะ อายุไม่เกิน 15 ปีค่ะ แล้วก็รุ่นประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุ แล้วก็รุ่นประชาชนอายุ 35 ปีขึ้นไปค่ะ ทั้ง 3 รุ่นนี้ต้องรวมตัวกัน 8-10 คนค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีมือใหม่หัดเต้นนะคะรวมตัว
ครับ
6-8 คนค่ะ
ครับผม
อืม
อันนี้คือน้องๆทำกิจกรรมที่เทสโก้โลตัสภูเก็ตไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเจออีกทีต้องวันนู้นเลย
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินทาง
ค่ะ
วันนู้นเลย
วันที่ 10
วันที่ 10
วันที่ 10
10กับ 11
พฤษภา
10แล้วก็ 11
ครับผม
ค่ะ
พฤษภาคมนี่เดี๋ยวไปจังหวัดไหนกันต่อครับ
ครับผม
ต่อจากนี้ก็จะเป็นพัทยาค่ะ
ไปเป็นพัทยา
ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
อ๋อ
ครับครับ
ครับคราวนี้
อืม
อ่ะสุดท้ายนี้พี่ตีแล้วครับอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชม
แต่เริ่มจากที่นี่ก่อน ก็อยากจะฝากถึงชาวภูเก็ตนะครับ เพราะว่าการแข่งขันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเท่านั้น แต่ว่าภูเก็ตจะเป็นจุดศูนย์รวมของภาคใต้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทุกๆจังหวัดไม่ว่าจะมาจากปัตตานีหาดใหญ่สตูลก็จะมารวมกันที่นี่ เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า ภูเก็ตไหนๆก็จัดที่ภูเก็ตแล้วอยากให้ชาวภูเก็ตเนี่ยรวมตัวกัน แล้วก็เข้ามาแข่งขันแอโรบิกกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราก็ดูแล้วเนี่ยจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวแล้วผมเองมาทีไรก็อยากจะมาแก่ตายที่นี่
โอ้โหขนาดนั้นเลย
มันไม่ยอมแก่มันแก่เมื่อไหร่จะมาที่นี่นะครับ ก็อยากเชิญชวนคนภูเก็ตนะครับ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายก็ทานอาหารที่ถูกต้องก็เริ่มออกกำลังกายซะวันนี้นะครับสุขภาพจะดีขึ้น แล้วถ้าเกิดออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิกเป็นประจำก็เชิญมาที่เทสโก้โลตัสแล้วถ้าเกิดว่าพร้อมนะครับลงสมัครได้เลย แล้วก็ลงแข่งด้วย เพราะว่าเราใช้จังหวัดภูเก็ตเป็น ศูนย์ของภาคใต้ครับ
อืม
ครับผม เราในฐานะของมวลมหาประชาชนที่น่ารักมาก
มวลมหาประชาชน
ครับผม
คุณจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอื่นนะฮะ
เออ
มวลมหาประชาชนชาวภูเก็ตและชาวไทย
จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณมาก ๆ ที่เทสโก้โลตัสมีโครงการดีๆ แบบนี้นะครับไม่เขาเรียกว่าไม่มองข้ามเรื่องของสุขภาพ
ถูกต้อง
เรื่องของอาหารการกินเรื่องของการออกกำลังกาย
อืม อืม
ขอให้มีแบบนี้ไปทุกๆ ปีนะครับไปเป็นปีที่
ครับผม
อืม
แบบปีที่ 500 ปีที่พันเลย
อืม
คุณแพนเค้กก็จะอยู่
ถูกต้องใช
ทุกปีเดี๋ยวจะไปร่ว่มงาน
ไปแน่นอนค่ะไปแน่นอน
ครับ เกรงใจพี่ตีมากพี่ตีขำแต่แกก็พยายาม
ใช่ฉันรู้
โอเคเอาละครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเรานะครับ นั่นคือคุณชาคริตดิเรกวัฒนชัยรองกรรมการ ผู้จัดการแผนกกิจการสาธารณะเทสโก้โลตัสนะครับ หรือว่าพี่ตีของเราแล้วก็น้องๆทั้ง
จ้ะ
12 คนขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะนะฮะเดี๋ยวเจอกับน้องๆอีกทีหนึ่งวันที่ 10 แล้วก็ 11 พฤษภาคม
ถูกต้อง
ที่เทสโก้โลตัสสาขาใหญ่ภูเก็ตนะสี่แยกใหญ่ๆไปแข่งก็ได้ไปเชียร์ก็ได้นะครับไปเจอน้องๆ
อย่าลืมไปกันต้องไป นะ จ้ะ
ขอถ่ายรูปขอลายเซ็นก็ได้นะครับ
ใช่แล้ว
นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราลาน้องๆกับพี่ตีไปนะครับ แต่ว่าช่วงหน้ามีข่าวมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ไปแล้วนะฮะขอบคุณด้วยอีกครั้ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้ง
หนึ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ
Your body, yeah, move your body and free your mind. Let's get healthy all the time. Move your body and free your mind. Let's get healthy all the time.